สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยครับTANET UBPATAMครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับของใหม่ครับ ตั้งแต่ลง trailer มาก็ผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ปาไปหกร้อยชั่วโมงแล้วสำหรับเจ้า Kobe เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะฮะ สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี วาย คิว สิบสอง นะฮะมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Hino เจ ศูนย์ ห้า อี ขีด ที เจ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พลังม้าครับที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ใบ track แปดสิบเซนครับ roller แปดตัว carrier สอง บุ้งกี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง คิวนะฮะ กล้องมองหลังครับตัวดูดน้ำมันแบบ auto ครับตัวสับสวิตช์ control น้ำมันครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็โหมด H ก็ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรต่อชั่วโมงครับโหมด S ก็ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ลิตรครับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซีซีครับ ความจุกระบอกสูบนะฮะ ถ้าเป็นขยับไปเป็นรุ่น สองหกศูนย์ แอล ซี ก็บุ้งกี หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ แต่ตัวนี้บุ้งกี หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ วาย คิว สิบสอง นะฮะ หกร้อยชั่วโมงครับนี่ครับไฮไลท์ฮะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของโกเบนะฮะไฟสวิงช่วงตูดนะฮะนี่ครับวิบวับวิบวับนะฮะ สี่หลอดติดพร้อมกันครับซ้ายขวานะฮะ เมื่อกี้ก็ให้ดูกันหลายๆมุมครับทั้งมุมนั่งข้างๆนะฮะ ช่วงตูดแล้วก็ ช่วงการทำงานข้างหน้าฮะ นานๆได้มาหาลูกพี่ทีครับดีใจครับดีใจครับ ไม่ได้มาบ่อยครับ เนื่องจากระยะทางที่มันค่อนข้างจะ เอาเรื่องเหมือนกันครับ กับงานขุดลอกครับลำห้วยนะฮะเก็บงานนะครับ ฝั่งนู้นจะเก็บ slope ไปแล้วครับ แต่ง slope ไปแล้วครับดูครับเขารีด slope นะฮะสวยๆนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้นะครับกับผมครับTANET UBPATAMครับ ช่วงนี้ก็เก็บงานครับ แมคโครจะน้อยลงครับแต่สิบล้อเยอะขึ้นฮะ ก็ไม่ถือว่าน้อยครับมีฮิโนแม็กอยู่สามคันนะครับอยู่ข้างหลังผมครับ กลับบ้านครับยังไม่มาเลยครับสองสามศูนย์ แอล ซี ทั้งสองคันเลยนะ พี่สอนกับพี่สิทธิ์นะฮะ อาจารย์ อีกสองท่านครับ อยู่ตรงหน้าของท่านนี่คืออาจารย์ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะฮะ ปรมาจารย์รถขุดครับ คนนี้ครับ มีคันเดียวครับ สำหรับทีมงานนี้ครับที่เป็นสีเขียวนะฮะที่จะที่เหลือจะเป็นสีเหลืองกับสีขาวนะฮะ เสร็จจากเจ้า Kobe เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี วาย คิว สิบสอง เราจะพาไปดูอ่า Sunny เอส วาย สองสี่ห้า เอช ครับ มุมยาว สิบแปด เมตรอีกหนึ่งคันนะฮะ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากนี่ครับ หนักขึ้นไปเต็มอุ้มครับ ยันโคนบูมก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะฮะ พอ bucket ก็เดิมๆก็ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วฮะถ้าตักขึ้นไปยันโคนบูมก็ได้อยู่ครับ หนึ่งจุดสอง คิว นะฮะ roller เยอะๆครับ roller แปดลูกครับรองรับการกระดกนะฮะ ไม่มีกระดกครับ ไม่ต้องเสริมตีน track นะฮะ boom arm ปกติครับไม่มีไม่ได้ยาวนะฮะ ตัวนี้รองรับอ่า การไปใส่บูมยาวเปลี่ยนไปใส่บูมยาวได้นะครับสิบห้าเมตรครับ สำหรับตัว สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะฮะ เปลี่ยนแค่บูมแค่ arm นี่ใช้ได้เลยครับ กระบอกใช้ตัวเดิมครับ หรือจะเอาแบบสำเร็จจากโรงงานก็มีนะฮะ ที่ติดตั้งมาเรียบร้อยเลยครับ boom arm สิบห้าเมตรครับ แต่ตัวนี้จะเป็น boom arm ปกติครับไซส์เดียวกับ ตัวสองร้อยครับแต่น้ำหนักจะเยอะกว่านะฮะ ยี่สิบสามตันห้าร้อยกิโลครับ สำหรับตัวนี้ครับ พิกัดตัวสองร้อยจะอยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบเอ็ดตันนะฮะ แต่ตัวนี้ยี่สิบสามตันห้าร้อยกิโลครับ สำหรับสองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ครับ ฟังเสียงปั๊มนะฮะปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี นะเสียงหอนๆที่เป็นเอกลักษณ์ของปั๊มตัวนี้นะฮะตัวเดินคายาบ้าครับ ใบแท็กใหญ่ๆครับแปดสิบเซนนะฮะ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะฮะไฟสปอตไลท์ให้มาเท่าที่จำเป็นครับ บนหัวเก่งสองแล้วก็ ตรงโคนอาร์มครับ ฝั่งฝั่งขวา ของ อ่าฝั่งซ้ายของอาร์มครับฝั่งขวาไม่มีนะ แล้วก็จะเป็นไฟสีขาวอยู่ใต้ไฟสวิงสีแดงครับ มีแค่นี้ครับ จะไม่ให้ไฟมาเยอะเหมือนฮีโนแม็กนะฮีโนแม็กจะไฟไฟเยอะมากครับ